เราก็เริ่ม นั่งปฏิบัติ เพื่อน้อมถวาย การปฏิบัตินี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ ในความรู้ แห่งพระสัจธรรม ของพระองค์ดีแล้ว แล้วพระองค์ก็ได้ทรงนำหลักฐาน สิ่งเหล่านั้น มาให้เรา ได้รู้ได้เห็น ได้มาบอกกล่าวต่อ วันนี้ก็จะขอพูด ถึงเรื่องรูปร่างกาย ของคนสัตว์ เทวดา หรือพรหม สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแต่เกิด และยังมีชีวิตดำรงอยู่ได้นั้น มาจากเหตุสี่ประการด้วยกัน เหตุสี่ประการนี้คือหนึ่ง กรรม สองจิต สามอุตุ สี่อาหาร หรือที่เราจะเรียกกันง่ายๆว่า เกิดมาจากสมุฏฐานสี่ประการนั่นเอง ที่ว่าเกิดมาจากกรรมนั่น กรรมคือเจตนา เจตนาในการทำกุศล และอกุศลต่างๆเรียกว่าสิ่งที่ทำ ในความดี และความชั่ว สิ่งต่างๆเหล่านั้น เมื่อเราเป็นผู้กระทำขึ้นโดยเจตนา ที่ได้สั่งสมไว้แล้ว หรือเมื่อกรรมทั้งหลาย สำเร็จลง เจตนาในการกระทำกรรมของพวกเรานั้น มันจะทำหน้าที่ ส่งผลให้สิ่งมีชีวิต ทั้งหลาย เกิดขึ้นในภพในภูมิต่างๆเช่นเกิดเป็นคนก็ดี เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี เป็นเทวดาก็ดี เป็นพรหมก็ดี เพราะอาศัยกรรม ที่บุคคลเหล่านั้น เป็นตัวกระทำขึ้น โดยมีสมุฏฐาน หรือฐานทั้งหลาย ที่มันเป็นบ่อเกิด ของกรรมเหล่านั้น อย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสไว้ว่า บุคคลใดมีความโลภความโกรธความหลง ได้ประพฤติแต่กรรม เหล่านั้นอยู่เป็นนิจ กรรมเหล่านั้นก็จะส่งผลให้สัตว์นรก ทั้งหลายเหล่านั้นไปเกิด ในอบายภูมิทั้งสี่ แต่ถ้าใครประพฤติ พยายามรักษา พยายามปฏิบัติ อยู่ในศีลห้า ก็จะทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์ บุคคลใด พยายามรักษาศีลแปด มีหิริ มีโอตตัปปะ มีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาปเกิดขึ้น ก็จะทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา บุคคลใดเจริญ สมถะภาวนา หรือสมถะกรรมฐานอยู่ก็ดี ก็จะทำให้ บุคคลเหล่านั้น ไปเกิดเป็นพรหม รูปภพหนึ่ง อรูปภพหนึ่ง เว้นไว้เสียแต่ว่า กรรมของแต่ละบุคคลนั้น เป็นเช่นไร แดนเกิดทั้งหลายนั้น มีกรรมเป็นแดนเกิด เพราะกรรมทั้งหลาย ย่อมทำให้มีรูปที่ไม่เหมือนกัน ย่อมทำให้มีรูปที่มีกรรม ที่มันทำด้วยฐาน หรือสมุฏฐานที่มันเกิดขึ้นได้ นับตั้งแต่อุปทาน ขันธ์เป็นต้น หรืออุปทะ ของจิตเป็นต้น หนึ่งขณะจิตเรานั้นถ้าเราจะพูดง่ายๆจิตของเรามีอยู่สามขณะ คือขณะเล็ก ขณะเล็กนั่นคือเกิดตั้งอยู่ แล้วก็ดับ ถ้าต้องพูดตามภาษาบาลีก็คืออนุขณะเล็ก เรียกว่า จิตที่มันเกิดคืออุปาทะ เรียกว่ามันเกิดขึ้น ทิฏฐิ คือมันตั้งอยู่ พังคะ แปลว่าดับไป รูปที่เกิดจากตั้งแต่อนุขณะแรก ของปฏิสนธิของจิต ถ้าเรามาดูในเจตนา ในอรูป กุศลจิต อรูปคือหาตัวตนไม่ได้ ของจิต จิตทั้งหลายจะส่งผล โดยให้นามเป็นผู้ปฏิสนธิ ในอรูปภูมิ หรือในภพภูมิต่างๆที่เราเรียกกันว่า รูปที่เกิดจากกรรม หรือรูปที่เกิดจากการกระทำ เรียกว่ากรรมมรูป เมื่อกรรมชรูปเกิดขึ้นนั้น เมื่อมีรูปแล้ว มันก็ต้องอาศัยจิต จิตของพวกเราทั้งหลายนั้น การที่รูปจะแสดงกิริยา อาการต่างๆได้ ก็เพราะมีจิต เช่นจิตมันจะคิดที่จะทำกุศล จิตมันคิดที่จะทำอกุศลต่างๆธาตุขันธ์ทั้งหลายนั้น มีกำลัง ทำให้มีร่างกายนี้เคลื่อนไหวไปได้นั้น มันสามารถบังคับจิตหรือจิตที่สามารถบังคับกาย ให้เดินไปทำกุศลกรรมได้ หรือสิ่งที่จะเป็นอกุศลกรรมได้ ไม่ว่ามันจะไปทำบุญ มันคิดจะฆ่าสัตว์ ที่เราเรียกกันว่า ธาตุดิน ที่เป็นของแข็งนั้น มันใช้ธาตุดินทั้งหลาย เหล่านี้ เป็นตัวกระทำขึ้น ส่วนวายโยธาตุ ที่เกิดจากกาย ส่วนวายโยธาตุที่ไม่เกิดจากจิต วายโยธาตุนั้น มันก็ทำให้กาย ไปทำอกุศลกรรมได้ จิตที่ทำให้รูป ทำงานต่างๆตามภพตามภูมินั้น มันเกิดจากจิตที่ รู้ไม่เท่าทัน กุศลกรรม คือความดี จิตต่างๆนั้น หรือที่เราเรียกว่ารูป ที่มันเกิดจากจิต ถ้าจะอธิบายให้ฟังง่ายๆว่ารูป ที่มันเกิดจากจิตนั้น สิ่งทั้งหลาย เมื่อมีสังขารมีร่างกายแล้ว มีวิญญาณครอบครอง คือตัวจิตทั้งหลาย ตัวจิตนั่นเป็นตัวสั่ง ทำให้กายทั้งหลายของเรานั้นเคลื่อนไหวหัวเราะ ร้องไห้ ดีใจ เสียใจ ชอบไม่ชอบเกลียดโกรธ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราสามารถ บังคับจิตของเรา ให้ทรงไว้ซึ่งสภาวะ แห่งกุศลกรรม คือการฝ่ายดีและไร สิ่งที่จะออกมานั้น ที่เราเรียกว่าวิถีทางของจิต เราสามารถบังคับจิตของเราได้ ไม่ให้ตกต้อง ไปตามอกุศลกรรม คือกิเลสมาร หรือสิ่งที่ชั่วทั้งหลาย ต้องอาศัยกำลังใจ ที่เข้มแข็ง ต้องอาศัยสติ เป็นเครื่องคุ้มครอง เป็นเกราะแก้ว กำบังภัยต่างๆอย่างนี้เป็นต้น ก็ขออธิบาย ให้พวกเราเข้าใจ เพียงสองหัวข้อก่อน คือเรื่องรูป กับจิต ส่วนอุตุ กับวิญญาณนั้น พรุ่งนี้หรือตอนเย็น จึงจะบรรยายให้ ท่านทั้งหลาย ได้ฟัง กันต่อไป